ทำอาหารจานเดียวนะคะ ผัดรวมนะคะ จะมีเห็ด มี ไอ ลืมชื่ออีกแล้ว แล้วก็มีมะเขือเทศ มีเห็ด มีเนี่ยผัดรวมนะจ้าวันนี้ ง่าย ใส่น้ำมันนิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ เจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใส่หมูค่ะ ทำง่ายๆได้ใจความ ซอสปรุงรส ผักรวมนะคะ ผักรวมหนึ่ง กะหล่ำ แตง เห็ดหูหนู นะคะ แล้วก็ไอเนี่ย นึกยังไงก็นึกไม่ออกชื่อมันเนอะ แล้วก็เห็ดนะคะ หลายๆอย่างนี่คือรวมเลย ทำกินง่ายๆ จานเดียวพอ จบเลยนะคะ หัว โอ้ย ลืมชื่อมัน นึกยังไงก็ไม่ออก ใส่น้ำตาลนิดๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ รสดี ผงปรุงรส อยู่คนเดียวอย่างนี้ เหยาะน้ำไปหน่อย มันจะไม่คล่องคอ นี่ ทำง่ายง่าย กินง่ายง่าย เขาเรียกอาหารไม่ต้องคิดเยอะ แต่ก็เป็นจานโปรดได้นะคะ รวมเข้าไป มีอย่างเล็กๆน้อยๆเอามาผัดรวมกัน อาแซบ อาแซบนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ทุกวันนี้ทำอะไรไม่มีน้ำมันหอย ไม่ซึ้ง น่าอร่อยไหมคะ อาหารจานโปรด ได้ที่หรือยัง ใส่มะเขือเทศลงไป นี่เลยค่ะ เสน่ห์ปลายจวัก ผัวรักจนตาย เสน่ห์หนึ่งกาย ผัวรักจนแก่ ถ้าใครอยากรู้ ฟังดูให้แน่ เสน่ห์ที่แท้นั้นคืออะไร แม่ครัวตัวอย่าง จะมาบอกเล่าตำรากับข้าว ที่ทันสมัย ชิมก่อนนะคะ ไม่ต้องเอาช้อนเล็ก เอาช้อนใหญ่นี่แหละชิม อร่อยแล้วจ้า กินกับข้าวสวย รวยแล้วรวยรั่ว กลิ่นหอมยวนยั่ว นานน้ำลายไหล เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ